สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ส พาโชคกับพาพี่พาน้องมาที่ลานถ้ำปู่นาคครับ มาตามหาแนวทางไปฝาก FC คือเก่าล่ะครับจังไดพี่น้องกาเข้ามาฟังนำกันครับว่าเมื่อนี้ปู่เพิ่น สิให้แนวทางตัวใดครับปู่เพิ่นสิได้แนวทางตัวใดมาฝาก FC ครับตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ
สวัสด
สวัสดีครีับ
ทุกๆช่องเด้อช่องแม่รัฐมณีชาแนลเฮฮาพารวยมนทการพารวยพ่อสอพาโชคแม่นวลพารวย
ครับผม
เจตู่พารวย แล้วก็ช่องสาวแหล่พารวย
ครับผม
โกพารวยนั่นแหละปู
โก้พารวยมีฮอตโก้พารวยบ่ได้เนี่ย
โกพารวย
โอ้โก้พารวยก็มีเนาะอ้าวมื้อนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่
วันที่12ครับปู่
วันที่12พฤศจิกายนพุทธศักราช2564ผู้นาคเดินทางมาจากพัทยาไปบวงสรวงให้ลูกให้เต้า แล้วแวะมาขอพรขอโชคขอลาภที่วัดหลวงพ่อโสธร ซึ่งวัดหลวงพ่อโสธรนั้นปู่นาคเคยไปขอมา7 ปีที่แล้วได้3ตัวตรงๆเด้อพี่น้อง ปีนี้ก็ไปเช่าองค์เพิ่นมาแต่ว่าองค์เพิ่นนี่คือทั้งหน้าตัก9 นิ้ว
โอ้ครับผม
สิเอาไว้เป็นพระประธานเพราะท่านแกะออกสิเอาไว้เป็นพระประธานมือขอโชคขอลาภคืนวันที่15สะก่อนแล้วก็เสียวขึ้นไปไว้เพิ่นเฮ็ดอยู่ไว้เพิ่นแล้ว
ค่ะ
ครับ
ยังอยู่ในกล่องอยู่เนาะปู
อยู่ในกล่องอยู่ยังอยู่ไกลกล่องอยู่เพราะบ่อยากเปิดเพิ่นเพราะว่าจะเปิดมื้อเดียวคือวันที่15แม่
ค่ะ
โอ้ครับผม
สำหรับแนวทางตัวเลขของปู่นาคแล้วพี่น้องป้องไปคือสิเห็นแล้วเนาะทางช่องเก่าอีพอท่านหูจักไปแม่กับอีแม่ท่านหูจักไป เลขตัวเก่า
บ่
โอ้เด็กตัวเก่าจำบ่ได้แล้วดิปู่มาทายแต่โดนมือแล้วเนาะ
โอ้เลขตัวเก่านั้นมันคือ153นะพี่น้องเลข3ตัว
153
153
153แล้วก็63
แล้วก็63
63นี่คือเลขของอีพอปูโชคเฮาที่ว่ามาเดินจงกรมล่ะ
โอ้เออปู่เคยเว้าให้ฟังอยู่
ว่าฟังแล้ว
จนลืมแล้วเนาะครับมัน
นั่นแหละมานั่งสมาธินี่พอเพิ่นย่างมานี่มึงเบิ่งเด้อกูย่างจงกรมเนี่ย
นี่แหละครับมาย้ำ
ย่างเป็นเลข6เนาะพอเลข6ปุ๊บแล้วเพิ่นย่างอ้อมหม่องวงกลม3รอบ เพิ่นก็ยิ้มใส่ผู้หน้าก็ตีใส่63เลยแล้วบ่ได้ตีคือจังยากเด้ ตีใส่63ซึ่งบาทนี้เลข47นั่นคือพ่อเพิ่นน่ะล่ะบอกคัน7มันมามันสิมี47แต่คันมันบ่มาคือมันจะหายไปเลย แต่ว่ามื้อนั้นนี่พ่อเพิ่นมาน่ะเพิ่นว่าอันนี้ยังก็ล่ะ แขบ่มาแล้วมันเมื่อย คำว่าแขนี่คือ7ดิของอีพ่อเพิ่นเว้า
โอ้
ผู้ว่าคันมันบ่มาคัน7บ่มาแล้วมันก็สิหายไปเลยตัวแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ก็บ่มีหยังแต่ว่าวันนี้ปู่นาคไปทำพิธีขอโชคขอลาภ ที่วัดหลวงพ่อโสธร ปู่นาคไปเขย่าได้42เด้อพี่น้อง ซึ่งแม่คู่ก็ไปเขย่าน้ำกลอีกปู่นาคว่าได้24แม่คู่ก็ได้
เอ้า
เอามันจะเป็นด้วยตรงกันเหมือนอยู่ที่จังหวัดนครพนมพระธาตุพนม
เป็นเลขตัว
ว่านั้นได้ 23แม่ครู่ก็ได้23เหมือนกัน
เป็นเลขตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกัน
โอ
นั่นละเลขปู่นาค้มีอยู่ซ้ำนี่ตัวนี้เด้อพี่น้องฟังไปเด้อ มีอยู่153 63 47กับ42มีอยู่ซ้ำนี่ซึ่งล่อตัวอีกตัวสุดท้าย
คือวันที่15บ่
153เนี่ย63
153 63
47
47
เลขหลวงพ่อโสธรนั่นคือ42
42 24
42ปุ๊
เลข24เป็นเลขของแม่ครู่
ค่ะ
แต่ว่ามันกับซ้ำตัวเดียวกันเนาะแม่เนาะ
จ้า
ซ้ำตัวเดียวกัน อันโบราณเพิ่นว่า คันซื้อเลขบ่กลับมันตับแตก
<laughs> ครับ ก็แล้วแต่
นั่นล่ะก็เลยได้มาซ้ำนั่น ซึ่งเลขตัวสำคัญ มือเงินห้างอีหลีก็สิแม่นคืนวันที่ 15สิได้เอาพ่อเพิ่นมาหลวงพ่อโสธรเพิ่นมาทำพิธีเป็นนั่งเป็นประธานให้
คืนวันที่ 15
ครับผม
มาขอโชคขอลาภให้ซึ่งได้เงินห้างขึ้นมาจากดินใหม่ๆ เขาเจ้าไปขุดให้ขุดหน้าได้ ทางช่องผู้เพิ่นผู้สร้างนั่นล่ะผู้ที่มาเฮ็ดหลวงปู่ศรีสุโธญาศรีปทุมนากับปู่ยตนางวัดหนึ่งมันก็ได้400,000เกือบ500,000กว่า
ครับ
ได้โชคได้ลาภเพิ่นก็เลยซื้อตะเกียงมาถวายปู่นาคกันละแล้วก็นำจตุปัจจัยมาซอยปู่นาคนำพร้อมทั้งในการเดินทาง นะ ปู่นาคตอนนี้มีตัวเลขอยู่แล้ว4ชุดเด้อพี่น้องแต่ปู่นาคฝันดีมาก ฝันว่าได้ไปทำพิธีกับเจตูฝันว่าได้ไปทำพิธีหลายอย่างถ้าปู่ฝันอันซี่ปู่ว่าเลขปู่อยู่แล้วนะความคิดของปู่เด้อันนี้เป็นความคิดส่วนบุคคลเด้อพี่น้องป้องไปนะจงใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย ให้พี่น้องป้องไปพี่น้องแต่ว่าปู่นาคว่า เลขถ้ามันไม่มา153มันก็จะมา163ถ้า 2ตัวมันไม่มา53มันต้องมา63ไม่บนก็ล่างแต่ปู่นาคเสื้อมันใจเจ้าของว่าเลขอีพอหลวงปู่โสธรเนี่ย
อืม
มันต้องมา42ล่างแน่นอน
42ล่างแน่นอนติปู่
42 ล่างแน่นอนในความคิดของปู่นาคนั่นนี่เด้อ
ค่ะ
บ่ผู้อื่นก็จะไปคิดอีหยังหลายฟังไปแล้วก็ผ่านไปยำให้แหลกแตกไอ้ที่เขาอ๋ออันนี้มันเป็นความคิดของปู่นาคเพราะว่าได้อีพอคนมาแล้วปุ๊บได้เลขของปุ๊บกลับมานอนบ้านฝันดี
ครับ
เมื่อคืนนี่ฝันดีมากๆเลยว่าสิแก้ความฝันให้พี่น้องเขาฟังอยู่ดอก
ครับ
แต่กับว่าท่านได้เว้ากับพอดีช่องอีพอยแม่มาก่อนก็เลยได้เว้าพี่น้องฟังไปเขาฟังว่าปู่นาคฝันดี คันฝันจังซี่นี่แสดงว่ามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาอยู่นำ แล้วก็เพิ่นสิให้โชคลาภไปตลอดปกตินานทีปีหนปู่นาคไม่เคยฝันเห็น อีพ่อบรมพระราชพรหมยานน่ะ
ครับ
หลวงพ่อวัดท่าซุงเฮาน่ะหลวงปู่ฤาษีลิงดำซึ่งเพิ่นเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่ในด้านสายกรรมฐาน ในด้านการเพ่งกสิณไฟปู่นาคเรียนกสิณไฟนำเพิ่นเด้อ ฝันว่าเพิ่นล่างที่เพิ่นนอนอยู่หั่นเนาะ เพิ่นบรรลุขึ้นนั่งสมาธิ
โอ ย
ลุกขึ้นนั่งเอ้า เพิ่นขึ้นนอนอยู่ในโลงแก้วเพิ่นขึ้นลุกขึ้นนั่งทันทีปู่นาคก็เลยไปบีบขาให้บีบขาเพิ่นละคายออก เพิ่นละถอดอีหยังบุเพิ่นละว่าเอามึงกราบลงมึงกราบกูลงแล้วเพิ่นเอาตีนใส่หัวปู่นาคกับเพิ่นคมหัวปู่นาคไว้เสียเป่าปุ๊บเป่าให้ปู่นาค
โอ้ครับ
ปู่ก็เลยว่าเกิดมาหอยวันพันปีแต่พันนี้พ่อเพิ่นมรณภาพไปแต่ปี235เนาะ
ครับผม
จนเท่าซุมื้อนี้บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อฝันเห็นก็เลยว่ามันดีตัวเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาสวมหัวให้เฮาเป่าลงดินลงล่างแต่ภาษาโบราณเพิ่นว่าคัน ผู้ใดที่เสียชีวิตที่มีของขลังแม่นว่าคันเอาตีนใส่หัวผู้นั้นน่ะหรืออากาศของบ่ตีนเสียของดีสิลังเข้าตัวผู้นั้นผู้นาคก็เลยย่อมือสาธุถอนเอาก็เลยวางสิ แสดงว่าเลขผู้นาคเขาแล้วไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งเผลอๆอาจจะแตกบนแตกล่างเหมือนงวดก่อน
ต้องอยู่ ในชุดนี้เนาะปู่เนาะ
อยู่ในสุดนี้ อยู่ในระหว่าง42 47 53 63นี่ละ ที่มีอยู่ซ้ำนี่นี่ละถ้าคอยปูอันนี้ปูนางภาวนาเฉพาะปูนะว่าคืนวันที่15ทำเงินห้างน่ะ ขอให้มันได้ออกมาอยู่ในภายใต้4ตัวนี้ที่ไม่ได้หลายตัว ผู้นาคขึ้นไว้ซ้ำนั่น
มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของพี่น้อง FC ตัวนี้เป็น
ครับครับ
เพราะว่าปู่
หากก็ว่าเราความฝันที่ซ่องเจ้าของยังไม่ได้บอกนี่
ครับ ครับ
ช่องเจ้าของว่าท่านได้บอกลูกศิษย์ลูกหาเจ้าของว่าท่านได้บอกจักคนเลยเจตู้ก็ไม่รู้จักผู้ใดก็ไม่รู้จักเมื่อนี้เห็นนี่พ่อแม่มากก็เลยมาบอกความฝันให้ฟัง
โชคดีโชคดีแล้วพี่น้องบ้านนี้
ครับ
เป็นความเชื่อของบุคคลเด้อพี่น้องพ้องไปนะครับเพราะว่าปู่นาค ถ้านิมิตแบบนี้ปู่นาคว่าฝันดีมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาอยู่น้ำเนี่ยแสดงว่าเพิ่นมอบของศักดิ์สิทธิ์ให้มอบดวงศีลดวงธรรมให้ปู่นาคปู่นาคคิดของปู่นาคจังซี่ก็เหมือนคือเหมือนปู่นาค กราบคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์กราบหลวงพ่อพิบูลมาตลอดเคารพศรัทธาเพิ่นมาก
ครับผม
นะเพิ่นมาอยู่น้ำแต่หลายปีแต่ปู่นาคไม่มีโอกาสที่จะได้มาบอกพี่บอกน้องเคารพพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นนะเพิ่นก็ซอยเหลือปู่นาคจนพ่อแม่เพิ่นบอกว่า ต่อไปนี้มึงไม่ต้องทำอะไรให้มึงสวดมนต์ไหว้พระกูจะหายมึงเบิดไหนบ่
ครับ
กามาแต่พ้นจนเท่าเดี๋ยวนี้แล้วเนี่ยทีละปู่นาคก็เคารพศรัทธาท่าน นะ เชื่อมันเป็นศรัทธาแห่งความเชื่อถ้าใครไม่เชื่อ ก็ลองศรัทธาอันใดอันหนึ่งเบิ่งแต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วปู่นาคว่าให้ศรัทธาพระอรหันต์ที่บ้านก่อนเริ่มแรก <laughs> ถ้าบ่ศรัทธาพระอรหันต์ที่บ้านแล้วทำอะไรก็ไม่สำเร็จปู่นาคเสียงสั้น เด้อพี่น้องปองไป สำหรับตัวเลขแล้ว อีเมลรัดมานี่เขาก็เขียนไว้แล้วได้โซ่ให้พี่น้องได้ 1 153 63 47แล้วก็42มีซ้ำนั่นเด้อพี่น้องเด้อ
เขียนถือว่านี่
ครับครับอ๋อได้
ให้พี่น้องป้องไปไปพิจารณาเอา
153
นะสิ่งใด
153
มันดี
153
ก็คิดว่าบ้ามักก็จัดไปบ่มักแล้วก็ผ่านไปมีอยู่ซ้ำนั่นผู้นาค
ให้ ให้ปู่จับให้ก็ได้ตัวเฮา
ปู่
ฮะ
อยากอันนั้นอยากเห็นปู่อั่นปู่โสธรที่ปู่ไปเอา
ผู้โสธรนี่เด้อีหลาอยู่ในกล่องนี่เด้
นั่นแล้ว
เราบ่ทันเปิด
แล้วว่าท่านเปิดว่า
เอาว่า
เปิด
ซั่น
มาแจกแต่ว่าบ่ทันออก
ให้เบิ่งแน่อั่น
อ๋อ
อยากเบิ่งเพราะ
บ่
อ่า
ว่าทั้งหลังเพิ่นน่ะนะอยากเห็นทั้งหลังเพิ่น
อ๋อมันเป็นบาร์โค้ดตอนเป็นมันของเพิ่นแต่เรารุ่นที่มีบาร์โค้ดเด้
เออนั่นล่ะ
นั่นแล้ว
ได้ของแท้
นั่นละ
เราไม่ได้เอาของปลอม
นั่นละอยากเห็นทั้งหลังเพิ่น
โอ้ย
คืองามแต่เนาะบัด
พี่น้องเอ้ย
ปู่โสธร
ปาดโท
ปู่โสธร
หลวงพ่อโสธรครับ
ของแท้มีใบบาร์โค้ดมีอะไรต่างๆ
นี่ละ เพราะว่าเกตูบ่ได้ไปน้ำเพิ่นก็เลยอยากเห็น
อันนี้บาร์โค้ดอยู่ทางหลังนี่เด้อพี่น้อง
นั่นล่ะเพิ่นว่ามีตัวเลขนำนี่ล่ะปู่
บาโคด มีเลข
ตัวเลข
นี่นะ
ตัวหยังพอ
รุ่นที่อย่างนี้
286
นั่นแหละนั่นแหละนี่
สท
เอาเบิ่งเบิ่ง
286เนาะปูเนาะ
บาโคด
บาร์โค้ด
เขียนไว้ในแม่รัด
บาโคด
286
รุ่นที่11บ่นี่มันบ่นี่มันมาพอ
ครับรุ่นที่11
รุ่น 11หลวง
หลวงพ่อโสธรเนาะ
หลวงพ่อโสธร
พ่อโสธร ไปขอเพิ่นมานั่นล่ะ ขอมาโชคให้ลาภก็ไปขอได้42แต่ผู้ใดส่วนมักเลขบาโคดพ่อเพิ่นกับเบิ่งเอาเด้อ
นั่นแล้ว
เลขบาโคด
286
286ก็งามเด้
ครับ 286
งามงาม
ว่ามันเดี๋ยวแม่คุบจัดไว้หลายแล้ว
ครับ
86 แม่น
โอ
แม่ค้รู่ละบอกก็เลยว่า
แม่คู่จัดไว้หลายแล้ว
เบิ่งเกินเบิ่งเกินน่ะ
286เนี่ยแต่ผู้นาค
286นี่ซับเอาเด้อพี่น้อง
แต่ว่าผู้นาคผัด
เลข
มักหยังตีมักไปเสี่ยงเพราะว่าเคยได้น้ำเพิ่นเนาะ
นั่นแล้ว
รุ่นที่ 11
บอกนี่เลขบาร์โค้ด
เลขบาร์โค้ด
อันนี้เลขบาร์โค้ดคือ 286รุ่นที่11แต่ว่าส่วนมากแล้วผู้นาคจะเฉพาะผู้น่ะ
รุ่น
ไปขอเนาะสั้นเธอที่แรกลงมาตกมาเลขหนึ่ง เบิ่งคักมันเป็นเลขตัวใดบักผู้คอมเมนต์ยังคังเลขหนึ่งเป็นว่าเนาะใครเจ้าที่2มา2
อืม
7ออกตรงนั้นออก1 2 7 3ตัวเต็มเมืองอุดรในให้จน
โอ้ครับ
เจ้าของตลาดไทยสาร ฟื้นขึ้นมาจนเป็นลูกศิษย์ลูกหาทัศมือนี่แหละ อันนี้เด้อนี่คือรูปพ่อเพิ่นครับ อันนี้
โอ้ย จะแม่น
ซึ่งผู้นาค
แม่นเนาะ
ตั้งไว้เด้ว่า ถ้างวดนี้ถ้าได้เลขจะออกตัวใดตัวหนึ่งก็แล้วแต่ผู้นาคสิไปบูชาพระพุทธชินราชอยู่สถานที่ของผู้อีก
อืม
ความตั้งใจคือจะได้สี่องค์ตัวนี้คือ หลวงพ่อโสธรผู้ใดมาแล้วเหลือพระพุทธชินราชและก็หลวงพ่อองค์ตื้อผู้ที่ให้ได้ผู้นาคได้เกิดมาตั้งสมัยนี้พ่อแม่ไปขอแม่บ่มีลูกจักเทือเลยไปขอนำหลวงพ่อองค์ตื้อผู้นาคก็เลยได้เกิดมาและก็หลวงพ่อพระไสยจะขออีกเพิ่มอีก4องค์แค่นั้นก็นอกจากนั้นก็คือจบเลยนะนอกจากนั้นก็คือจบเลยแต่จะต้องการเอาแค่ทองเหลืองเท่านั้นนะเพราะว่าผู้นาคเป็นคนที่ชอบสีทองสว่างไสวอยู่จังไดกะหุงเฮืองเหลืองเหลื่อม
อ๋อครับ
นะอยู่จังไดกะหุงเฮืองเหลืองเหลื่อม เอาพี่น้องเห็นแล้วเนาะอันนี้คือองค์พ่อเพิ่นถึงผู้นาคจะ
ครับ
ให้พ่อเพิ่นมาเป็นประธานเมื่อวันที่15ในการขอเงินห้าง ก็เลยว่าบ่อยากออกมาเพราะว่าถ้าเอาออกมาแล้วปุ๊บพุ่นละปกติได้นั่งเทื่อนเทินอยู่เทิงพุ่นละเนี่ยอีพ่อน่ะนี่เด้อพี่น้องพ้องไปเห็นแล้วตลอดติดตามโค้งสุดท้ายของปู่นาคคือคืนวันที่15
ครับ คืนวันที่15
ซึ่งงวดวันหนึ่งนี่กับว่าเขาผู้นาคก็ขออนุญาตบาดคำนั้นมันมีเหตุการณ์หลายอย่างแต่ผู้นาคก็บอกเรามันเหมือนการแก้ตัว นะแต่ว่าก็ยังดีว่าเลขผู้นาคเข้าเต็มเต็ม37ไม่ต้องกลับ
ครับ
งวดก่อนเนี่ยก็72เงินห้างเข้าเต็มเต็มบ่ต้องกลับงวดนี้ผู้นาคก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้าไม่5363ก็42บ่ต้องกลับ นั่นเห็นบ่บ่อยากว่านี่เนี่ย
โอ้สาธุ
ธุสาธุครับ
ความมั่นใจเฮาเนาะ
ครับครับ
ความมั่นใจของเฮา
เอาวันที่ 15สิเป็นเงินห้างคือเก่าบ่ปู่
เป็นเงินห้างแต่ว่าเป็นของเก่าของแก่ซึ่งเขาเจ้าไปขุดดินแล้วได้ขึ้นมาทั้งเบิด3อันเพิ่นก็สิมอบให้ผู้นาคเฮ็ดมื้อนั้นเจ้าของเขาเจ้าก็สิเดินทางมามอบให้ผู้นาคกับมือตีนกับมือ
ครับ ครับ
มื้อนั้นของเก่าซึ่งเพิ่นเขาเจ้ามาให้ผู้นาคกำเบิ่งแล้วว่าใช้ได้ผู้นาคก็เลยรับปากเฮ็ด นะงวดว่างหันพี่น้องเอ้ยขันบ่ายสีเข้าขันคู่ผู้นาคผู้ใดถามเจตูเบิ่งผู้นาคศูนย์ว่าซั่น เอาบ่ปากแต่ว่าก็ต้องเฮ็ดไปเนาะแต่ว่าวันนี้ก็เลยเอาให้เล็กที่สุดเอาให้สวยที่สุดนะ บ่ต้องเฮ็ดใหญ่เพราะว่าคอยเข้าพานพอได้พอคือว่าในการทำเวทีเราจะต้องของอยู่ในพานให้หมดเราจะต้องครบยกขึ้น
โอ้ครับ
พึ่งพลาดเด้เนี่ยฟังเด้อผู้นาคเฮ็ดเงินห้างมาน่ะพึ่งพลาดงวดเมื่อกี้นี่งวดนั้นเงินห้าง75กับ75เต็ม
มีงวดเดียวที่พลาดนะปู่
แม่นครับ
ๆมีงวดวันนึงนี่ละที่พลาดนะพี่น้อง ผู้นาคศูนย์แต่ว่าบ่ปากทางเทศทั่ว มันเข้าพานคู่บ่ได้เนาะเฮ็ดบ้านบักไงมันจะได้กันนั่นน่ะตั้งเทินอยู่นั่นตั้งอยู่ ผู้นาคบ่ปาก ขนาดแล่นไล่จากไปแล่นง่ายพร้อมเด้งวดที่ว่าถึงนี่สวดขึ้นง่ายง่าย
ครับ
จับง่ายพร้อมเต็มให้ในวันเพ็ญเดือน12มื้อลอยกระทงผู้นาคก็ไปปล่อยน้ำมองไหนมันไหลดิ คันมองบ่ไหลผู้นาคก็บ่ไหลดิก็บ่นาคไปปล่อยดิ
ห้วย ห้วยหลวงพุ่นแหล้วปู่
มองไหนก็สร้างที่ผู้นาคเห็นน้ำไหลเนี่ยแต่ผู้นาคไม่ได้ไปไกลหรอกเพราะว่าอยู่นี่
น้อง
อยู่ใกล้เนี่ยมันมีอันมันน้ำไหลอยู่นี่
ครับ
ผู้นาคก็ไปปล่อยหมองกันนะอันนี้คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนผู้มาผู้นาคก็เฮ็ดตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอน
ครับ
นะบ่ได้ลืมพ่อแม่ครูบาอาจารย์จักเฮ็ดตามของพ่อเพิ่นมาเด้อเอาขอบบุญขอบคุณพี่น้องแต่ละช่อง FC เด้อเอาบัดนี้ผู้นาคก็สิขออนุญาตไปเตรียมตัว
ครับ
นะแล้วก็เตรียมตัวสวดมนต์ไหว้พระนำกันในเอากราบสวัสดีพี่น้องว่าไป
คร
คร
บ่ทุกคนเด้
ั
อ
บสัวัสดีคร
บ คร
สาธุสา
ับ
ั
ธุ
บ
สาธุ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สาธุเด้อ
ครับครับ
ขอบคุณปู่หลายๆเด้อครับ
ครับผมครับผมครับผมเอาอีพ่อเมียนก่อน
ครับ เอาสำหรับปูนะครับ
เอาเบิ่งอีกถ่ายคลิปครับพี่น้องครับ
ปูแล้วก็ฝัน
พี่น้อง FC เบิ่งเบิ่งครับ
ว่า ปู
อันนี้คือตัวเลขของปู่นาคเด้อครับเขียนไว้แคปไว้ครับ
ขี่เรือมา หาลำ เอาแต่ตัวเลขเพิ่มขึ้นละนะครับ เอาสุดท้ายก็บ่ได้ทำวัดน้ำดอกเด้อปูเด้อ
ครับครับครับพ่อครับ
นะมื้อนี้ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายก็อย่างหนึ่งกับวันที่ 15อีกเนาะครับ
พาเพิ่นไปเบิ่งบายสีเนี่ยพุ่น
นะครับพี่น้อง
ครับครับเอาพี่น้อง
บายสีไหว้ทุกวันพระอัน
ตามพี่น้อง FC
นี้คือวันพระวันพระน้อยก็เฮ็ดน้อยๆวันพระใหญ่ก็ทำใหญ่
ที่พี่น้อง FC อืม
อันที่ว่า35เนาะ
ครับ
จ้า35อันเราอันเป็นเลข6แล้วบัดนี้ก็มายางวงเลข6นั่น3รอบเพิ่นก็เลยตี36 อันนั้นที่ว่า35นี่เพิ่นนั่นมื้อวันพระปู่เพิ่นมา
ครับ
ปู่อายตนะนี่มาปู่กุดแขน่ะมามันปู่กุดแขล่ะคือปู่อายตนะ
อืม
มาบัดที่นี่ก็เลยอั่น เพิ่นมาวันพระน่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นขี่เฮียมาหาลำอีแขบ่มาอีแขมันเมื่อยพักไว้
ครับ
ค่ะ
อันเกตูก็เลยถามว่าขี่มาจังไดขี่มาหาลำจังสีมาได้เพิ่นเลยว่ากระผูกตุ้มๆกันแล้วก็เอาตีนสองตีนกวมมาแล้วก็ อันไม้คันเท่ากายมาจังซี่ ปู่นาคเพิ่นก็เลยตีว่าหานี่เป็นหาแล้ว
อืม ค่ะ
ขาปูนี่เป็นสองเนาะแล้วก็ไม้คันเท่าก็เลยเป็นสามจังซี่นะ
อืม
เราก็เลยตี153 153จังซี่นะ
53 อืม
ค่ะ
งวดก่อนนี่ปู่เพิ่นก็มาอั่นขี่เลี้ยขี่แขมาเก็ต
ขี้แขะ
ขี้แกะ
โต
เจ็ดตัว
ปูแล้วก็ตีแขเจ็ดโตแล้วก็ตีปูนี่เป็นสามเพิ่นก็ตีว่า37ก็ออก37แม่นบ่ล่ะ
แม่นจ้ะ
นั่นล่ะ
แต่ว่าปู่เพิ่นมั่นใจ153นี่หลายเพิ่นเว้าดูอยู่
แม่นเพิ่นมั่นใจ153หลายแล้วเมื่อคืนนี่เกตูฝันว่าอั่นพื้นดินอยู่อั่นอยู่ลานถ้ำนี่ระเบิด
ค่ะ ค่ะ
แตกตุ้ม
นั่น
ตุ้มตุ้มขึ้นเมื่อคืนนี่นอ้นอยู่นี่
โอ แสดงว่า
โน่
ระเบิดแท้แน่นอนต้น
แตกแล้วล่ะบัด
แตกแล้ว
จ้าแต่กับอันแตกขึ้นสองเที่ยน่ะตุ้มขึ้นตุ้มขึ้น
อืม
แล่นหลบอู้แตกซื้อหม่องกูยืนซะน้อขึ้นในใจ
ค่ะ
<laughs> ก็เลยว่าอั่น นอนบัดที่นี่มันอันมันแตกแล้วมันเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดแหมเป็นคือแก้วสารพัดนึกนี่แหม ก็เลยเอามือไปจับขึ้นมามาเบิ่ง ว่าเป็นแก้วสารพัดนึก ก็เลยว่าเอ้า ดินแตกมาคือเป็นแก้วก็ได้เว้าในความฝันน่ะไปเก็บขึ้นมาจังซี่นะ
ค่ะ
นั่นล่ะ จังซี่ล่ะจ้าก็คิดว่าแม่นเลขอยู่ในลานถ้ำสิแตกอีกอยู่ดอกอาจ
ครับ ครับ
จ้ะ
จะมาบนกับล่าง
เอารอบวันที่15อีกเทื่อนึงบ่เกตู
แม่นรอวันที่15 แต่เกตูมั่นใจวันที่15นำแน่อยู่เพราะว่า
ครับ ครับ
เงินห้างเนาะ
ถ้ามาตรงกัน
ขันมาตรงกันก็อยู่ในนี่ครับ
อาจมาตรงกัน
โอ้
จวดจาดเลยแห
จัดเลย
จอด
ล้ว
ครับ
สำหรับเงินห้างนี่ปู่ว่าหัวจะมีผิดเที่ยเดียวงวดวังหนึ่งหันแมันบ่ครับ
จาดโลด
แม่นค่ะแต่ว่างวดนี้เป็นเงินห้างเขาเจ้ากลได้จังซี่นะแล้วบัดนี้เราบ่ได้ไปแล่นหาเองเขาเจ้าเอามาถามให้เองปู่เลาว่าถ้าเกิดมาแบบนี้นี่ถ้าเกิดเจ้าของเขานี่เอามาเสนอให้เราเองนี่
อืม
เพิ่นว่าจะแม่นจังซี่นะจะได้สามโตอาจจะได้สามโตจังซี่นะ
อืม ครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า ส่วนมากบางที่ก็มีตั้งแต่เขาเจ้าเสนอผ่านมาทางแอดเนาะเราแบบบัดที่นี่ตัวนี้นี่คือเจ้าของเขามาเสนอให้เองมามอบให้เองเลยจังซี่นะ
อืม
ค่ะ
บางคนก็ส่งมาทางแอดจังซี่มันก็บ่ขนาดส่งมาทางแอดก็ยังแม่นจังซี่นะ
ครับ
ปู่เลาก็มั่นใจให้ถ้าฟังถ้าเบิ่งเงินห้างนำคือกัน เกตูก็ท่าจวดจาดเงินห้างคือ
เอา ครับเอา
อืม
กันนั่นล่ะ
ขอบคุณปูนาและขอบคุณเจตูเดั
คร บ
จ้
้อนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
าจ้าสาธุ
ครับ
ครับ
สาธุค่ะ
ดีมาก ครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจตูครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือสรุปตัวเลขของปู่นาคที่ลานถ้ำมื้อนี้ครับ ให้พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็ให้ไว้พอเป็นแนวทางเท่านั้นครับ สำหรับคลิปนี้คือพอแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงให้รวยๆเฮงๆทุกผู้ทุกคนครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ